อืมนักล่าตั๊กแตน
ลงเลยนี่
ชั่วโมงหนึ่งเลยเนาะ
ว่าต้องขี่ข้านไปเออ ใส่ห้องหัว โอ้แต่ตั๊กแตนเกาหลีครับผม
อืม อืม
หาอยู่หากินครับหาอยู่หากิน พี่น้องเอ้ยพี่น้องมาเบิ่งได้พี่น้อง
ได้เลี้ยงได้เลี้ยงไว้บ่นี่ บ่ได้เลี้ยงไว้บ่นี่คือหลายแท้
เลี้ยงเลี้ยงไว้ครับเลี้ยงไว้
บ่โอ้ยเลี้ยงไว้พื้นที่ใหญ่โพด
ไม่ขยาย
ประมาณ เขาเลี้ยงใส่ตะไคร่นี่เลี้ยงใส่อันคลองน้ำไว้
เลี้ยงธรรมชาติครับเลี้ยงธรรมชาติ
มันใหญ่แม่นบ่
อุดมสมบูรณ์หากินตามภูมิประเทศเลยครับ
พุ่นน่ะโอ้ ย
เอเล่เลยครับคุณนั่นโอ้หลายแห้งคุณ
อืม ลงมาจากนาทีแล้วนี่คือหลายเลย
ทำทาไต่นาทีเดียว
ปื๊ด
สองนาที เอาบ่หวาดบ่ไหวจังนะ
บ่อยากพากเลย
อืมว่าฉีดทำทาลงมาซื่อๆ
โอ้ย
มึงเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่แหละครับชีวิตต่างแดน
อืม
หากินหากินคือกันแหละครับกับบ้านเฮาม้วนปุ๊บ
อืม
คนมันไปอยู่ไสกับมัน
อืม
คุณนะครับโอ้มีแต่ตัวใหญ่หัวงามเลยคุณนะมึงดูไข่เต็มท้องเลยครับ
แม่น
เบิ่งได้พี่น้องเลยคุณนะไข่เต็มท้องเลยคุณนะ
อืม
ทอดนี่แซ่บปะยังนี่
ย่างไปใส่กับพ่อ
ย่างไปใส่กับพ่อย่างแห้งบ่ได้มันสิเป็น เป็นหลายโพดเอาใส่แห้งเพิ่นกัน
นี่เดียว สามสี่ตัวเฮี้ยงกัน
จับเอาจับเอาหลายแห้ง โอ้ย
บ้านเฮาเลี้ยงขายเด้บ้านเฮารุ่นนี้ละ
อืม นี่ตั๊กแตนธรรมชาติครับ
อืม
เกาหลี คุณ ได้ครับใส่สามขวดแล้วครับอันนี้ขวดที่สี่
เออ
เอาสามขวดไปให้ไว้ใช้รถแล้วมัน
ได้ได้ ได้ผู้ละสามขวด
ที่แรกกัน ว่าสิลงมาซองเมืองซื่อๆบัดนี้มันคือเอาคือส่งหลายแถวสันนี่ก็เลยลงมาไต่อีกครับ
อืม อืม
ว่าจะเอาสี่ขวดพ่อละมื้อนี่
เออเป็นตะวันซ้อนเนาะ
นี่ครับมีตัวใหญ่ๆไข่พุ่นเต็มท้องเลยพุ่น
อืม
โอ้ยตัวงาม บนป้าบนดงสิแหละครับ
ปุ่น
พุ่น
สองตัวเฮี้ยงกัน
เสื่องกันไข่เต็มท้องเลยพุ่น พุ่นครับ
อืม
พุ่นนี่ตัวใหญ่ ใส่ขวด เป็นคู่เป็นคู่เลยครับ
นี่เห็นบ่
หลายแห้ง ครับเป็นคู่เป็นคู่เลย หาอยู่หากินครับหาอยู่หากิน พูดย่างไปใส่กับพ่อป้ายากับพ่อต้นยากับพ่อพี่จับตรงวงเตียงเมียงนี่แหละครับพี่นะหลายแห้ง มันเป็นงาใหม่ได้ตั๊กแตนนี่จับเลี้ยงกันอยู่นี่
กี่ข้านซอกหามหลายขวด
อืม
เอาแต่ตัวถึง
ถ้าเชือกอะไรมันหนีมันหลายแห้ง
อืม มันมาบินตอมหน้าตอมตาอยู่
ว่ามันยุ่งเว้ย
เออ ย่างไปย่างมาตกน้ำเลยเหรอเนี่ย
เปียกเบิดแล้ว เสียโอ้ อัน ตัวน้อยๆก็สิปล่อยมันถิ่มนะครับให้มันไข่ตัวใหญ่ก็สิใส่ไว้
อืม ปล่อยลงท้อง ปล่อยลงท้องของ
มันหลาย
พุ่น
ฝุ่นที่ครับสามสี่ตัวตัวอ้วนเบิ่งกันนะครับพี่
สามสหาย
เบิ่งนะพี่น้องเบิ่งครับฝุ่นโอ้ตัวใหญ่ฝุ่นสามตัวสี่ตัวจับอยู่ง่ายเดียวกันง่าไม่หักเบิด
หักเบิดเนาะฟ้าออกเนี่ย
ไข่มันหลาย หนักไข่ พูดนะ หันมาซื้อกับพ่อดิหลายแห่ง ว่าเสือจักสี่หาขวดพ่อมือเนี่ยเอาพ่อได้กินนะสิครับ หลายขวดก็เลย หยิบจับไปเพื่อนไปหนาอย่างเงี้ยนะ
พุ่น
ฝากพี่ฝากน้อง ผู้เขาเจ้าบ่ได้มาไต่น้ำเนี่ยครับแบ่งกันกินไป
อืม
คน
บัวมันสุดของ สุดสะพาน
โหด ไปใส่ก็อยู่ห้องห้องกัน
อืม
อันนี้มัน นี่ครับไม่เป็นไรครับไม่ได้จับคู่กันนี่แหละ เห็นปะ
อืม
มันนี่นี่ครับโอ้ยตัวใหญ่ไข่เต็มท้องนะครับนี่ตัวงาม
ใส่ไล่อยู่
ครับโอ้อ่อนซ่อนแห้ง
เมียน
ครับ
ไล่ก็บ่ไป
อืม ของแสบบ้านเฮา
อืม ตะกะแตนขัว
โอ้ยน้ำ
เนี่ยครู
เนี่ยครับตัวพุ่งที่ครับโอ้ยมึงดูมึงดูมึงดูอ่อนซ่อนมาอ่อนซ่อนมาพี่น้อง พุ่นนะโอ้ยพุ่นนะ จับตรงวงเตียงเมียงอยู่ ล่อตาล่อใจขนาดเลยเอาจับจากบาทใส่ขวดปั๊บพุ่น
อืม
เต็มขวดเลยพุ่น
อะไรเงี้ย
<laughs> น้ำมันน้ำบ่พี่น้องเป็นน้ำมันน้ำบ่ พุ่นโอ้ยพุ่น เสีย ปั๊บ มันบ่เต้นหนีเด้
อืมบ่เต้นไล่ก็บ่ไปมา
จับก็ง่ายแห้งยังวะ
เบิ่งเด้อผมสิไล่มันไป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 จ้างเข้าขวด
วันนี้ มันยิ้มมันยิ้มใส่พร้อม
อืมว่าจับกูเข้าขวดเนี่ย
มันอยากลงน้ำมันพืชมันว่า
ช่วงนี้ ผิวบ่ค่อยเหลี่ยมเนาะ ปีกบ่ค่อยเหลี่ยม
มันต้องเจอแบบ ซอสพริกไทยรสดีห้วยหน่อย แก้มเรา <laughs> เบิดอยู่นั่น อยากบอกอยู่
อืม
นี่ครับ กำลังขี่ยางขึ้นพ่ออีกแล้ว หลายแห้งคุณ ไล่มันหนีมันกับบ่หนี มันอยากลงขวดนั่น
ลงขวดซ้ำ
อืม
อยากลงไปหาหมูมัน
นี่สิเหรอเห็นบ่จับตัวมงเตียงเมียงหุ่นสองตัวสามตัวเห็นบ่เลย
ย่างไปกับพ่อพุ่นตัวหนึ่งพุ่นสามตัวสี่ตัว
นี่เห็นบ่ หุ่น หุ่นหลายแห้งเห็นบ่
พุ่นใบเกือบหักมั้งวะ
นี่เห็นบ่เสื่องกันอ้วนมันคุ้มกันครับ
อืม
นั่น แค่ใบซอยเบิดต้นไม้เบิ่งมันกินพุ่นน่ะ เอา มา แม่นบ่ล่ะ
โอ้ยบ่สนใจดอก
บ่เกี่ยวดอกนั่นตัวนึงจามจับ โอ้ยคนพาลงมันก็อย่ามาเสียมากลากเลย จอดนี่แล้วเนาะ
พุ่นข้างหน้า อืม
เอาข้างนี้ เอ้ยคนน่ะ มันบ่บินนะครับผมเบิ่งเนาะมันทำทาบ่ายว่าแน่เห็นบ่มันแล่นเขาเองมันแล่นเขาขวดเอง
เออ ไหลเส้นลงขวดรถ
ขวดจับคู่กันนี่เสียมากลากนกนี่ คุณ นกขวด คุณจับเต็มเลย งานจานคู่หนึ่ง คู่หนึ่ง โอ้ยปลาหยาก็มีเสียมลากๆอยู่ ยางแห้งก็บ่ได้ครับมันหลายๆค่อยยองยิบเอา
ขูใส่เกือบบูดเต็มอยู่กี่ข้านโจกเอาหลายคน กูน่าเอ้ยเลี้ยงกันบ้านทหาร อาซาก็เลี้ยงกันอยู่
จะเขียวตัวใดดีจะเขียวตัวใดก่อนนังวะหลายแห้ง
พุ่นน้ำใบสองตัวพุ่น
พุ่น พุ่น ใช่ละ
พุ่นสองตัวพุ่น
ใช่ละจาน เดี๋ยว เอ้า ตกซ้ำ
ปล่อยมันไปหมดมันหลายคน
โอ้นี่เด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 ้
อืม
พุ่นสองตัว เพีย
อืม นี่
หลายครับ
นั่น
นี่คู่หนึ่งปีสามสี่ตัวเลยเอา
อืมพุ่น เฮียงกันสายลายอยู่
กล่องไม้ไก่กล่องไม้ไก่ช่วงให้พี่น้องเบิ่งน้ำ นี่มันเป็นจังซี่แหละครับเห็นบ่มันสีจับเรียงกันจังซี่แหละครับ ผลหลายแห้งผล
พุ่นสองตัว
ผลโค้มกัน
โอ้
สองตัวบ่จับบ่จับเด้สีไล่มันเขาหูซิ
ยจับมันไล่ไล่ลงขวดมึง
นั่นเห็นว่ามันเต้นเขาเองนะครับมันเต้นเขาเอง
บึ๊บนั่นเห็นบ่ นั่นน่ะ โอ้ย
มันเต้นเขาเองเลย
มันหูหูหูจะคว่ำเนี่ย ตรวจลงจับจับตรวจ
อืมก็เรื่อยๆเลย เชื่อ
ย่างกลับกับพ่อคือเอาเลยตั๊กแตนน่ะ
ไม่แห้ง นี่ เต้นก็เต้นบ่ไกลแล้วครับจับที่แถวนี่แหละ
อืม
ลังหญ้าลังใบนี่แหละ หันเขาไปก็เห็น
อากลากอยู่
อ๋อเก็บไปไปโอ้ขุดยังอยู่ มาในนี้โอ้สิ เอา พี่จำ จับเป็นคู่เลยครับเห็นสิไหนเนี่ยกอหญ้ากอยัง เสียเต้นกันมาเห็นได้เห็นบ่เนี่ย
อากลากอากลาก พี่ตัวหนึ่ง
โอ้หลายแฮง
ถ้วยละยี่สิบบาทนะครับแล้วถ้วยละยี่สิบบาทพิกัดโกโคเรีย
ด้านหน้าด้านในสนใจเรียกเดินได้นะครับ
พิกัดละถ้วยละยี่สิบบาทครับ
ผมพวกดักมือเรียก
อืม คุณย่างไปกับพ่อว่าสิบ่เอาหรอกนะเอาเอาซะ กันตัวใดมันใหญ่เขาเอามันใหญ่เขาพ่อครับ กันตัวใดไม่เขาเอามันไม่เขาพ่อ
มันสีแล่นเขารถจังสีนะเห็นปะ
ไล่รถไล่ลงขวดไล่ลงขวด
นั่น
ไล่ลงขวด
เต้นเขาบับนั่น
ลงบ่ลงบับนั่นลงซ้ำโอ้ย
เอาเบิ้งเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อได้สิ
เอาเดี๋ยวนั่นไปแล้ว
เอา เดี๋ยวมันก็เต้นเขาขวด
มันไปหาผม น่ะสองตัวโอ้ย มันบอกว่าเอากูไปเนี่ย
สามตัวเลย
ใกล้เขาหนาหนาวเราบ่มีผ้าห่ม
สี่ตัว
โอ้ย
ต้นไอ้ทดทดทด จับไฟนะไม่จับไฟนะ
เบิ้งต้นนี้ครับ
จับไฟนะมันลายผดจับบ่ทัน โอ้ย บึ๊บ มับ โอ้ย ไปไป เป็นพ่อพันธุ์โอนได้
หมุนซ้ายหมุนขวากับพ่อคือเก่าเด้
ป้าหยาเออเด้อ
พุ่นเท่าละสองตัว
ขึ้นแห้งบ่ได้ป้าหยา
พุ่นอยู่ในน้ำมันกี่ขั้นไหวไปเอาหลายขวด แหลมพี่นะ
เอ๊ะ จังได้เจียวเบิดจัน
อากลากอยู่พุ่นน่ะ
จังได้เจียวเบิดจันมันหลายแค่ ใช่ล่ะย่างดูโอ้ย
พี่
บึบ กด
อืม
กด
โอ้มึงนี่น้ำบ่เลิกบ่เป็นหยัง
เปิดได้จานดังแท้ห้องมือ
อืม
งานยากบ่ได้เด้ มันต้นน้ำนั่นต้น มันต้นหญ้าเต็มเลยเด้
กูนะอยู่กลางน้ำมึงขี้ข้านไหวไปเอาหลายขวด
น้ำอยู่เลย
นะโอ้ย สอนครับสอน ตากับแตนนะครับแม่นยิบแมงยิบปวก
เกี่ยวเยอะเล็กเกี่ยว สร้างมัน เกี่ยว
เนาะโอ้ย
อ๋อ บ่ดีตัวนี้ งาใหม่เต็มเลย ต้องแยมน้ำงามัน ต้องยอง เกี่ยว แต่พอยางก็ งานเบิดไม่ไปงานมันเราบ่มีคุณ ถือมากขนาดนี้
โอ้น้ำปลาหยานี่ อากลากอยู่พี่น้องนี่
แค่นี้แหละ
พิกัดตลาดนัดนะครับเด้อตลาดนัด
ไอ้ ห้องผม
ของถมถมของนะครับเด้อถ้วยละยี่สิบบาท โอ้ยขี้ข้านย่างเด้อคือหลายแท้ ป๊าดเลี้ยงกันใส่ไหล
บ้านเฮาเด้ ครับเกาหลีว่า
อืม
โคเรียโคเรีย คุณนกเสียง จานเสียงอยู่มางามไหม คอยย่างเขาด้วย หลายแห่ง แต่เป็นเจ้าเลยแต่ขนาดย่องเอา
ตัวเปาคือยัง นกเจ้านี่
ย่างแห้งย่างแห้งบ่ได้มันหลายแห่ง พูนละคูเลย พูนอ่ะเต้นส่วนจานอยู่
ว่าสิบ่ย่างหรอกนะ
มาแล้วมันลุยๆแต่ว่ามันมันเลยเว้ย มาไกลแล้วขึ้นแล้ว
เหมาเครื่องบินมาแต่บ้านนี่ครับมาจับตั๊กแตนอยู่โคเรีย
ใจรักเนาะ
อืม ยัง เห็นแล้ว
หลายโพด โอ้ยจับตรงนี้ฮะบอก
โอ้ มันจับใส่มันใส่ขวดบ่ได้เลยเปล่า
โอ้เดี๋ยวมาเอานกนี่ เบิ่งเอารถครับสภาพเบิ่งรถบูปลาปลาแข้งเอิกพี่
โอ้ย
ผมว่าวันนี้ครับปลาไม่ธรรมดาเด้ เด้อ โอ้หลายแห่ง
คุณข้างหน้า
เดี๋ยวย่องเอาเดี๋ยวจำจะพอยัง
ย่างแห้งบ่ได้ครับมันดิเลียนลงหลัง
เสร็จรถไม่เรียนติ
อืมพูดพูดเห็นมัน ข้างหน้า
ปุ่นแม่นเบิดเลยจานย่างไปเอา สองตัวสามตัว
มันเมีย
ปุ่นเอาใส่ก่อนปุ่น เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่บ่อยู่
เห็นเห็นเห็น
เห็นไหมเห็นบ่อยู่
เหี่ยวนี่
บ่นี่แม่สองตัวเห็นบ่เนี่ย เดี๋ยวตัดมาอีกนี่ เนี่ย ครับ นี่ นี่คู่หนึ่ง สี่คู่หนึ่งอีกโอ้ จับคู่หนึ่งย่างคู่หนึ่งเนาะ หลายแห้งเว้ย เชี่ย อ้อมขางอ้อมเหนียวแต่แนวเดียว ย่างแห้งมาเลย
อันนี้คือนักล่าตั๊กแตนครับเขาใส่วิชาสะกดตั๊กแตนบ่ให้บินไปไสนะครับเด้อ
เป่าหน้าผากกันไว้แล้วนะ
เป่าแล้วก่อนที่ลงมานี่เป่าคาถาใส่บ่ให้มันบินไปไส
ห้ามเต้นห้ามโดดโดดได้โดดใส่ขวด
ตัว นั่นละนี่คือคาถาของเขาครับ
นี่คู่หนึ่งโอ้ยเดี๋ยวบ่เห็นมัน เต็มเบิดได้เลยครับนี่เห็นบ่บอกมันห้ามโดดไปทางอื่นโดดได้ขวดได้อยู่
ดูนะ โดดมาจับเสียจับหน้าโอ้ย
นั่นเห็นบ่ สามตัว
น่ะโอ้ยหมุนซ้ายหมุนขวาอยู่ว่ามัน สิงซ่า
จับอย่างเดียวครับตอนนี้บ่มีเวลา ไอ้บรรยายภาพอะไรครับตอนนี้
อืม
มันหลายแห้งมาเฝ้าจับก่อนครับ เนี่ย หาเลย เดี๋ยว เปลี่ยนโจ๊ะทั้งนี้รถ
ปล่อยครับตัวใดเต้นเอาปล่อยครับ
มันบ่คู่ควรครับอันนี้
หมูควรกับกระทะครับ แล้วก็แตนโอ้ขี้ข้านจับหลายหด
อาจารย์ต้นขั้นจับไปบอกว่าเขาไม่ขวดใส่แล้วไปซ่อนเลยดิ ขวดมืดเลยเนี่ย สามขวด สามขวดนั่นแหละเต็มให้
เป็นไงครับขวดที่เท่าไหร่หรอ
ฮะ
ขวดที่เท่าไหร่หรอ
ขวดที่สามครับ
ขวดที่หก
ขวดที่สามโอ้โห
เต็มแล้วครับ
ลงมาว่าท่านหนอดเครื่องชั่วโมงขวดที่สามหรอ
อันนี้ขวดใหญ่นะครับนี่
ขวดสามเต็มครับ
ขวดที่สามเหมือนกันครับนี่ขวดใหญ่
สามขวดเต็มเลยนี่ขวดสามนี่ยักกันอยู่นี่
อือหือ
งานแห้งนะนี่เหรอ หลายแห้ง
นี่ว่าอยู่มาหาขวดแล้วนี่ครับ มีขวดวะ ที่ไปจับมันนกมัน
โอ้
โอ้ยมันใส่ขวดบ่ได้
วางกันไป
มันจะตัดไว้ว่าคิดใช่โลกเลย
โอ้ย จัดเตรียมเลยเหรอ
กดเนี่ย
เขาก็เลยบอกว่าไปหาขวด ก็มี มีขวดเลย
มองนี่ไหม ว่ามันชุมนุมตะกะแตน
อย่าเปียกหา เปียกหาปลาเนี่ยตัวปลอมเปียกก็ ไม่ได้หุ้ม
โอ้หลายแน่สามตัวนี่ใช่หนึ่งก็
สินะโอ้ยอากลากอยู่
ต้มกันสามตัวนะ
วัน
มันจะวิ่งชิงกัน
วันมา วันมาชุมนุม
มันจะวิ่งชิงกัน
เปลี่ยนให้รู้เว้ย ไปครับ
สามตัวครับเบิ้งทุกคน ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ้งไกลๆนะ
สามตัวแล้วครับเด้อเด้อลักสามเสาเหงาสามคน
ไล่มันเข่าขวด
อันนี้ไล่กับขวดเดียวครับใส่วิชาครับ อมจงปงไปเลย หายหิน
ได้อยู่นี่เดีย
เรียบร้อย
สามตัวครับนี่เขา
คุณปึกหนึ่งโผล่มาแล้วจับตัวเก่าหรือเปล่าเนี่ย
ปั๊บ
นี่เนี่ย อากลากอยู่ไหม พี่น้องโอ้ ตะกะแตน คันเจอตะกะตอนะตัวใหญ่กว่านี้อีก อันนี้ตะกะแตนครับมันตัวน้อยกว่าตะกะตอ อุ้ยแอมเจ้าไปเอาไหนวะ
ได้ละ
คุณ
ห่วยหลายตัวนี้ปัดขี้คู่ตัวนี้
สี่คู่แล้ว
ไปตัวปวนเตะ
อืม
หางตกใจเบิด เดี๋ยวโอ้หลาย ลำบากยากกว่าได้กับลงเลยครับหมู่ผม สายลุยสายบู
คุณนะเบิ้ง นี่นะเป็นครูเป็นครูครับหมู่นี้ชุมนุมครู
ไปผสมเคี่ยงเขาเข้า อืมอืมอืม
โอ้ยคุณนะ ตั้งที่ไฟสะท้อนเลยเด้อ คือเก่า
เกี่ย จับเป็นคู่เป็นคู่อยู่ ที่ป้าหยาก็เด้อ
อืมซ้อนสอง
นั่นนะสิ
ซ้อนสองต้องถือจับ หมวกกันน็อกบ่ใส่ถือจับอย่างเดียวครับ
ตัวใดจับว่าท่านก็เขียนใบสั่งเลย
เขียนใบสั่งครับ หมวกกันน็อกบ่ใส่จับอย่างเดียว ซ้อนสองซ้อนสามจับอย่างเดียว จับอย่างเดียว
เขียนเขา เขียนไปแล้ว เขียนไปใส่แล้วครับ ตาปีกก็ทำไม เขียนจับงาว่าย่านย่านตะหมด คือจะได้มากสวยเลย
อืม อันเนี้ย อันเนี้ย
เงียนแล้ว
ไป
เต้ย
ฮะเขาจับมาอย่าง
คนละครั้งเนี่ยคนละครั้ง
นี่นะครับ เยอะเลย
แต่เป็นงาน
หาแก้มกัน
ไม่น่าจะว่าถูก But um.